ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะมาทำการเล่นตัวแอปมาใหม่นะครับ ซึ่งใครสนใจตัวแอปนี้ สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับก็จะบอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นแอปไม่ใช่แอปลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการดาวน์โหลดเรายังดาวน์โหลดได้ในตัวแอป Play Store อีกด้วยนะครับ ส่วนสำหรับของ iOS อันนี้ก็ไม่มั่นใจเช่นกันว่าสำหรับ iOS ดาวน์โหลดเล่นได้หรือเปล่า แต่ว่าของ Android สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play นะครับ หรือว่า Play Store นั่นเองนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการถอนเงินก็คือเราจะทำการถอนเงินเข้า True Money Wallet นั่นเอง เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะเล่นตัวแอปนี้ สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้คลิปไปเลย ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดเช่นเคย คลิปหน้าก็จะมาทำการสอนเพื่อนหาเหรียญในแอปนี้กันเลย ว่าจะได้รับเหรียญเยอะหรือเปล่า เผื่อคลิปหน้ามีเหรียญครบเมื่อไหร่ ผมก็จะมาทำการอัปเดตนะครับ วิธีการถอนเงินให้เพื่อนดูอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนตัวการถอนเงินแอปนี้ก็คือจะเป็นขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 10 บาท ก็คือจะมี 2 ตัว ก็คือจะเป็นธนบัตรแดง แล้วก็จะเป็นธนบัตรฟ้า ซึ่งสำหรับการหาธนบัตรฟ้า คลิปนี้ก็จะมาบอกคร่าวๆนะครับ ว่าเราจะได้รับจากตรงไหนบ้าง ซึ่งสำหรับธนบัตรฟ้าก็กดคลิกเข้ามาตรงคำว่างานได้เลย ซึ่งเราจะได้รับมาจากงานเห็นหรือเปล่านะครับ จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจประจำวัน ซึ่งจะ request ตอนประมาณเที่ยงคืนของทุกวันนะครับ ซึ่งจะมีประมาณ 6 ภารกิจ เฮ้ยไม่ใช่ทุกคน 5 ภารกิจต่อวัน ภารกิจแรกก็คือนะครับ ดูโฆษณา 5 ครั้งได้รับอยู่ที่ 30 เหรียญหรือว่า 30 ธนบัตรฟ้านะครับ อันที่ 2 ก็คือจะเป็นอยู่ที่ การชมวิดีโอให้ครบ 10 ครั้งนะครับ ก็คือเราจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 95 บาทฟ้า ส่วนอันที่ 3 นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเล่นให้ครบด่านที่ 10 ต่อวัน ก็จะได้รับทันทีประมาณ 30 บาทฟ้า แล้วก็อันที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นเวลาออนไลน์ 30 นาทีนะครับ ได้รับอยู่ที่ประมาณ 30 บาทฟ้านะครับ ส่วนต่อไปเราจะได้รับจากการเล่นก็คือได้รับจากตัวเมื่อกี้เลยเห็นหรือเปล่าทุกคน ผมก็ได้มาเป็นเหรียญแล้วก็จะเป็นตัวบัตรฟ้านะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะอัปเกรดเป็นตัวนี้ละกันทุกคนเป็นตัวหุ้มเกราะนะครับของตัวใหญ่นะครับ หรือว่าแม่ทัพของเรานั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยทุกคนนี่หุ้มเกราะให้เขาหน่อยนะครับพอดี ด่านสูงๆขึ้นไปนะครับอาจจะเล่นยากนะครับคิดว่าน่าจะยากนะครับทุกคนส่วนต่อไปนะครับเราจะได้รับจากตัวกิจกรรมสะสมนะครับก็คือเราจะต้องหาดาวนะครับก็คือดาวสามารถหาได้จากตัวการเล่นตัวนี้นะครับจากตัวนี้แหละนะครับจากการดูวิดีโอประมาณนี้แหละนะครับเห็นไหมเราจะได้รับเป็นดาวด้วยนะครับนี่เราก็รวบรวมเพื่อมาอัปเกรดตัวนี้แล้วก็มารับเหรียญได้เลยหรือว่าได้รับเป็นตัวธนบัตร แดงนะครับสำหรับตัวนี้ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงนี้หนึ่งทีซึ่งเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับก็คือถ้าเราเชิญเพื่อน1คนเราก็จะได้รับทันทีอยู่ที่ 6,500 เหรียญนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นธนบัตรสีแดงนะครับก็คือจะเป็น30ธนบัตรนะครับ ก็จะมีภารกิจย่อยๆนะครับประมาณ5ภารกิจนะครับก็ดีกดเข้าไปไม่ได้เลยทุกคนนี้ตอนนี้ก็จะเป็นผู้เชิญของผมนะครับเขาได้เป็นทั้งหมดประมาณ29,250 บาทฟ้านะครับก็คือประมาณ29 บาทนั่นแหละนะครับสำหรับคนที่ โดนผมเชิญนะครับหรือว่าคน ที่ผมโหลดของคนอื่นนั่นแหละนะครับเราก็ได้รับธนบัตรแดงมาอยู่ที่135ธนบัตรแดงหลักๆนะครับเราจะได้รับมาจากตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับตัวเหรียญสำหรับตัวนี้นะครับส่วนสำหรับการถอนเงินก็จะอยู่ตรงหน้านี้กดคลิกเข้ามาเลยซึ่งเกี่ยวกับการถอนเงินก็คือจะถอนเงินเข้า True Money Wallet นั่นเองซึ่งจะใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ 10,000 เหรียญสำหรับการถอนเงินอยู่ที่ประมาณ10 บาทนะครับนี่ก็ขั้นต่ำประมาณ10 บาทนั่นแหละนะครับจะเข้าภายใน 1-3 วัน ส่วนตัวต่อไปนะครับเราจะได้รับจากตัวธนบัตรแดงนะครับขั้นต่ำประมาณ480นะครับแล้วก็สูงสุดนะครับสำหรับธนบัตรแดงก็คือจะเป็นอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับนี่เดี๋ยวถ้าผมมีตัวธนบัตรแดงครบเมื่อไหร่ก็จะมาทำการอัปเดต การถอนเงินในตัวธนบัตรแดงนั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนฝากเพื่อนทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยคลิปหน้าจะมาทำการสอนเพื่อนหาเหรียญนะครับว่าจะได้รับจากตรงไหนอื่นๆกันบ้างนะครับก็จะรอชมได้เลยนะครับทุกคนคลิปนี้ก็จะทำการขอตัวลาเพื่อนไปก่อนสวัสดีครับ